สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เริ่มคลิปขึ้นมาก็จะเห็นนะครับ ว่าอู่ข้าวอู่น้ำเป็นอย่าง Winya พาเที่ยวจึงมากอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ เดี๋ยวสิเฉลยให้ฟังนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี จากชลบุรีนะครับ เอฟ ซี จากชลบุรีเพิ่นมาเยี่ยมยาม โอ้ดีใจครับ ดีใจแห้งๆเพิ่นโทรมาบอกตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะว่า พี่ Winya ผมจะไปเที่ยวเยี่ยมยามหาพี่เด้อท่านว่า เป็นคนบุชลบุรีโดยกำเนิดนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้บ่แม่นโดยบังเอิญนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ จึงได้มาเจอกันนะครับ เพิ่นบอกว่าพี่ Winya ผมอยากจะไปเที่ยวบ้านพี่ผ่านไปทางอำเภอหนองวัวซอ ก็คือบ้านภรรยานะ บ้านภรรยา แฟนเพิ่นอยู่อำเภอหนองวัวซอนะครับ เพิ่นสิผ่านมาเขื่อนอุบลรัตน์ปกติเพิ่นเพิ่นสิไปทางอุดรนะครับ ไปทางอุดร แต่มื้อนี้เพิ่นสิมาหา Winya พาเที่ยวก็เลยผ่านมาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศลานอู่ข้าวอู่น้ำนะฮะอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับ ไปเพิ่นไปกินข้าวอยู่ไสเพิ่นบอกเพิ่นสิเป็นเจ้ามือสิเลี้ยงข้าวว่าซั่นนะสิเลี้ยงข้าว Winya นะครับ เพิ่นสิเลี้ยงข้าว Winya พาเที่ยวนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ ไปไปเพิ่นมาจังใดแน่เพิ่นมาจักคนเนาะไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ เด้อนะครับ ในทางถนนเส้นนี้ก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มาจากเขื่อนอุบลรัตน์แล่นไปนี่ก็ไปหนองบัวลำภูนะครับ ขึ้นเขาขาดขึ้นสกายวอล์กนะครับเนาะไปขึ้นไปดูไปติดตามดูซิว่า เอฟ ซี Winya เป็นอยู่หม่องใดจุดใดนะครับเดี๋ยวร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ ก็เป็นร้านที่มีอ่าชื่อเสียงนะครับ ถ้ามาคือเราถามได้เลยนะครับ ว่าอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ตรงไหนนะครับเนาะครับไปย่างครับไปนะครับนี่ร้านนะครับก็สิมีเสียงเพลงจักหน่อยนะครับนะขออภัยจักหน่อย เสียงเพลงก็สิมีนะครับเนาะนะครับก็ขออภัยถ้ามีเสียงเพลงนะครับนะก็ขออภัยนี่ครับ
ถ้าถ้ามีแม่น้ำก็ตรงนั้นแหละเหมาะมากเลยเรานั่งเอาเสื่อเราไปปูที่สนามหญ้าเขาน่ะ
นี่นี่ นะครับ สวัสดีครับ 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 นี่ครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยงของ Winya เลยครับ เด้อนี่เบิ่งดิเอ้ามีกุกนะครับ กุกมือหนึ่งกับมาเนี่ย <laughs> กุกมือหนึ่งกับมานะครับจานสมพรเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องที่ติดตามคลิปเรื่องอาหารเนาะเรื่องอาหารการกินต่างๆอยู่เรื่องอยู่เรื่องกินนะครับ ก็คือจารย์สมพรนี่แหละนะครับ โอโป้นะครับโอโป้ที่เพิ่นมาจากชลบุรีเพิ่นอยากเห็นจารย์สมพร
นี่แหละครับ พี่น้องครับ ที่พี่น้องได้เบิ้งอยู่ทุกคนนี่
ครับ
นี่แหละครับตัวจริงครับที่มันติดตามผมมาครับวิ่ง
อืม ครับนี่นะ
เบิ้งยูทูบเบิ้งยูทูบบุกนะครับได้อ่า
ครับ
เห็นนะครับเห็นได้นี่แหละเนี่ยตัวจริง เอฟ ซี โอ้
เออ
เค เอฟ ซี
ไปเก็บสิ
นี่เค เอฟ ซี ตัวจริงครับอ่า เค เอฟ ซี ตัวจริงครับเนี่ยพ่อๆกันมาเนี่ยเพิ่นได้มาเลี้ยง
ครับ อืม
เพิ่นจะมายามบ้านเพิ่นจะมายามบ้านจากชลบุรีมาอุดรครับ
ครับ ครับ เออ
นี่แหละครับ คนที่เพิ่นติดตามผมตลอดนะครับ
อ่ายิ้มยิ้มจังหน่อย
ผมยิ้มไปเลยครับแขวผมมี
ครับ กะกะดีใจนะครับ ดีใจมากเพราะว่า อ่า เพิ่นติดตาม Winya มาตลอดตั้งแต่เปิดช่อง YouTube มาใหม่ๆนะครับ เพิ่นก็ได้เห็นเพิ่นมาคอมเมนต์ตลอดนะครับโอโป้ตลอดนะ มื้อนี้เพิ่นบินมาจากปุ่นเลย เพิ่นขับรถ สี่ประตูมาจาก ชลบุรีครับ ขึ้นมาเยี่ยมยามมาเลี้ยงอาหารมื้อนี้ซับเบิ่งกับข้าวเพิ่นนะครับ พูดอ่ะ บ่ว่าจะเป็นข้าวผัดจานใหญ่ครับ ต้มยำนะครับ อันนี้กินไปแล้วเด้นี่บ่บ่กินได้กินจนอิ่มแล้วเด้จังมาเริ่มคลิปกันนะครับนะ
บัดนี้
ครับ
น้ำเปล่าคนก็เลี้ยงคนธรรมดาครับน้ำเปล่าอ้ายเป็นสบายสบายนะว้าว
โอ้นับ ครับจานสมบอกน้ำเปล่าก็เลี้ยง
อ้าวที่คนเลี้ยง
จานสมนี่ มีหยังแน่มื้อนี้มีไอ้ยอดยอดแล้วแม่นบ่ยอดข้าวแล้วแม่นบ่
ยอดเขากับ เอฟ ซี คนน่ะมาฝากแล้วครับ
ครับเพิ่นเพิ่นได้หยังมาเพิ่นได้หยังมาฝากแหน่อาจารย์
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้หลายอย่างครับหลายอย่างพวก
อ่า
เจ้าอยู่ในกินกูละฝากไว้เทือนกันรถกูแล้วครับ
เออเนี่ยอยู่ในกิน เครื่องดื่ม
ครับครับ
ยอดยอดเข่าเพิ่นเอามานำวะ
มามามาไว้ไว้
มามา <laughs> คือบอกค่อยมามา ครับนี่นะครับความสนุกสนานก็เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นหน้ากันนะแม่นบ่ตะกี้แม่นบ่ตั้งแต่คลิปตะกี้ก็บ่เคยเห็นแต่หน้าหน้าเพิ่นจักเที่ยเห็นตั้งแต่คอมเมนต์นะครับอ่าเบิ่งกันตลอดตอบคอมเมนต์กันตลอดนะครับ บัดปัจจุบันนี้เฮาก็ได้มาหากันนะครับ เป็นสิ่งดีๆนะครับใน เฮ็ด YouTube นี่ก็ดีแนวหนึงนะครับเฮาได้รู้จักกันได้มาหาสู่กันนะครับ ก็ดีนะครับ เป็นเป็นสิ่งดีนะครับ นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เป็นเจ้ามือแล้วก็มาเยี่ยมเยือนนะครับเนาะ ก็หวังว่า คงสิ ได้เห็นอีกต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับนะอ Winya บ่มีหยังมาตอนเพิ่นดอกกับมีโอ้ยโอ้ บ่มีหยังตอนมันก็มีข้าวเนาะเฮาเฮาเฮ็ดข้าวข้าวเหนียวใหม่นะครับ มาตอนเพิ่นแล้วก็มีกล้วยมี ปลาส้มนะเคลื่อนโบราณเฮาก็เป็นปลาส้มเนาะมาตอนเพิ่นเนาะก็ขอบคุณหลายบัดนี้ ของตอนเพิ่นบาดนี่เปิด จานสมเลยหอบขึ้นรถ
ตอนแรกว่าจะแวะ
ครับ
ว่าจะแวะตรงเนี้ยนะแวะตรงไอ้ที่ขายปลาว่าจะแวะซื้อปลาส้มอยู่
นี่เนี่ยที่ที่ที่
อืม
เลยไม่ต้องแวะแล้ว
พูดไปนี่อ่าแม่น
ครับครับ เดี๋ยวเอาปลาส้มไปชิมดูก่อนเนาะ
ครับ
ถ้ามันอร่อยเดี๋ยววันหน้างวดหน้าเราจะเอาไว้ ผมไปเจอแหล่งมันนะฮะซื้อได้ถูกๆกว่านี้นะครับครับผมอ่าค่อยคุยกันเนาะก็ขอบคุณ โอโป้มากๆกับครอบครัวเนาะวันนี้ในลูกชายอยู่ไหนนี่
ไปห้องน้ำ
ชายไปห้องน้ำ
อ๋อลูกชายห้องน้ำนะครับครับผมก็ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมาเยี่ยมยามนะพี่น้องเนาะก็ดีใจ ที่เฮาได้มาหูจักกันแค่ในช่อง YouTube นะครับ แต่ปัจจุบันนี่ได้เจอตัวจริงได้คุยกันสัมผัสจริงๆนะครับ ก็เป็นกันเองดีนะครับเพิ่นเป็นกันเองดีนะครับนะความรู้สึกอะ ก็ฟังไว้ตลอดนะครับคงสิได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะอ่าก็ขออภัยว่ามีเสียงเพลงจังน้อยนะครับขออภัยจังน้อยนะครับเนาะ พี่โอโป้ เป็นคนชลบุรีโดยกำเนิดนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับพี่โอโป้นี่เป็นคนชลบุรีโดยกำเนิดแต่ว่าทางอ่าแม่บ้านนี่ก็เป็นคนอุดรธานีเนาะ
ครับ
ครับก็ดีใจนะครับเป็นเป็นบุญเด้ยังได้เจอกันเนาะเออเป็นบุญเด้ยังได้เจอกันเนาะเพิ่นที่ชลบุรีเพิ่นนึงมาเจอคนอยู่อุดร แต่ว่านี่สายสัมพันธ์ก็คือ Winya พาเที่ยว เฮ็ดช่อง YouTube ออกไปเพิ่นมาติดตามเฮาติดตามแบบอีหลีหรอนะครับติดตามตลอดจนว่าได้ ขอเบอร์โทรยังได้คุยกันพุ่นล่ะครับมาเจอกันนะครับมาเจอกันแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับได้อบอุ่น หนึ่งถ้าเพิ่นมาเครื่องมาลัดเฮาก็ต้อง อ่า จังได๋ต้องมาหาสู่ไปมาหาสู่กันเกิดถ้า Winya มีโอกาสได้ลงไปชลบุรีก็สิได้ไปแวะไปหาเพิ่นนะครับเนาะครับไปมาหาสู่กันอ้าวอาจารย์สมมีหยังเว้า
ครับผมโอ้บอก
เฮ้เว้าเว้า <laughs> เดี๋ยวเอาทีนี้ยิ้มก่อนแม่เดี๋ยวใส่
บอกบ่ บ่ได้
ยิ้ม <laughs> นี่นะครับอาจารย์สมอาจารย์สมก็บอกว่า อ่าอยากเฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกินเพราะอาจารย์สมเป็นเป็นกุ๊ก เป็นเป็นพ่อครัว ผู้หนึงเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะครับ
ก็บ่เป็นครัวร้านอาหารเด้ครัวอยู่บ้านนี่แหละ
อ่า เออครัวอยู่บ้านนะครับครัวอยู่บ้านบ่บ่แม่นร้านอาหารเนาะ
อ่า เผ็ด อาหารนี่เผ็ด
ครับ
รสจัดเผ็ดเข้มส้มอ่า
อืม แม่มีครบเลย <laughs> ครบรสเลย นะครับ เออเป็ดเค็มเป็ดเค็มสมนะครับอาจารย์สมเฮ็ดข้าวแซ่บนะครับแซ่บเดี๋ยวขอถามอ่าความรู้สึกของภรรยา อ่าเป็นจังไดระหว่างอ่ามาอุบลรัตน์เฮานี่เป็นจังไดความรู้สึกมันมัน เป็นตาเที่ยวบ่เป็นตามาเที่ยว
จ้าเป็นตาเที่ยวอยู่
ครับ
ร่มเย็นสบายโอเคอยู่จ้า
ชอบ ชอบทางเข้าต้นอะไรมันต้น
มักธรรมชาติ
ต้นอะไรสีม่วงๆอ่ะที่มัน
โอ
ชอบดอกอัน้นั้นอ่ะ
โอ
ถ่ายค้ลิปมาเยอะเลยดอกอะไรเขาเรียกดอกอะไร
ดอกเหล้าดอกเหล้าดอกเหล้าต้นต้น
อืมอืมอืม
บ้านเฮาเอิ้นว่า
ต้นเหล้า
อืม
ต้นเปื่อย
เอาต้นต้นเหล้า
แม่นบอกอยู่บ้าน
แม่นบ่ต้นหยัง
ดอกเหล้าดอกเหล้า
อยู่บ้านออก
ดอกกะเหล่า
ดอกกากะเหล้า
ดอกแม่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 
เออครับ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 
แม่นแม่น
อ่า
จะเป็นน้ำสกุลซากุระดอกซากุระบ้านเฮา
อืม อืมครับครับ
จ้ามักอยู่มัก
เห็นไหม การที่มาเยี่ยมเยือนเขื่อนบุรัตน์เพิ่นก็ยังประทับใจเรื่องดอกไม้ บ้านเฮาเอิ้นดอกหยังก็เฮือดอก
ดอกกากะเหล้า
ดอกกากะเหล่านะครับแต่ว่า Winya เอิ้นไอ้ดอกไอ้ ซากุระญี่ปุ่นว่าซั่นว่าครับอันนี้ ลูกชายนะครับ ลูกชายเพิ่นเนาะลูกชายโอโปนะครับ อายุก็ยังหนุ่มแน่นนะครับยังรูปหล่อด้วยนะ
นั่นแหละ
เออรูปหล่อเหมือนใครเหมือนพ่อ <laughs> เหมือนแม่
นั่น
<laughs> เราเหมือนแม่ <laughs> เอออ่าได้เก่งนะครับ นี่นะครับโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับโตเป็นหนุ่มแล้วพี่น้องนะครับ อ่า โอโป้ประทับใจบ่มาอุบลรัตน์นี่นะครับ
ครับครับ
อืมประทับใจเนาะ
ครับผม
ค่ะบ่ว่าจะเป็นอาหารเป็นยังไงอาหารอ่าอู่ข้าวอู่น้ำ
โอเคครับรสชาติดีครับผม
อืม ครับชาติดีเนาะ
รสชาติคนละอย่างคนละอย่าง
นะครับ ก็ขอบคุณอืม
แต่ว่าอยู่ทางชลบุรีก็เอารสรสแบบนั้นอยู่รสแซ่บ
อืม อืม ครับครับ ก็ก็ดีใจนะครับ ผมก็ดีใจว่า อ่า เพิ่นชอบ ชื่นชอบ มาเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ก็ดีใจนะครับก็แต่มีโอกาสก็ต้องมาอีกแล้วเนาะคือว่าคงได้มาไปมาสู่กันเรื่อยๆเนาะ
ลางานมาได้
นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวสิพาไปชมรอบๆจะเข้าเนาะบรรยากาศเนาะ
นะโอ้โห เพิ่นเพิ่นเฝ้าเพิ่นสิได้ไป
อ่า เออเดี๋ยวจะเข้าจะเข้าโอเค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 นะครับ
เพิ่นสิได้ไปทางหน้าอยู่
อืม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ คือจุดนี้นะครับ เพิ่นได้มาขับรถมาตั้งแต่ชลบุรี ตีสองนะครับตีสองกว่าๆนะครับ ออกจากชลบุรีมาถึงเขื่อนอุบลรัตน์เก้าโมงพอดีนะครับ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ ที่ร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ เด้อ มาร้านแรกเลยเด้ร้าน ร้านหมายเลขหนึ่งเลยครับ หมายเลขหนึ่งเลยเด้นี่เบิ่งดู นะครับมื้อนี้มากินก็ดีใจนะครับที่มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วดีใจนะครับ มันมีเสียงเพลงนะครับก็ขออภัยหลายๆนะครับนะเสียงเพลงดังแห้งอยู่นะครับจังใดก็มีโอกาสก็ลองมาแวะ ชิมเที่ยวดูร้านอาหารอู่ข้าวอู่น้ำอีเขื่อนอุบลรัตน์เราเบิ่งนะครับนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับขอขอบคุณ อ่าพี่โอโป้นะโอโป้จากชลบุรีเนาะมา เยี่ยมยามแล้วก็มาเป็นเจ้ามือเลี้ยงเขาอีกอีกต่างหากมือหนึ่งอีก ขอบคุณหลายๆนะครับ จากใจจริงเลยนะครับแต่มีการ Winya กเสีย มีโอกาสได้ลงไปชลบุรีกันไปหาเพิ่นก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งไหนที่เรา มีให้ต่อกันนะครับ สิ่งที่ดีเหล่านั้นก็จะตอบแทนเรามาเนาะ คือ Winya เฮ็ดคลิปกับเฮ็ดคลิปเพื่อว่าอยากให้พี่น้องประชาชนรับชมคลิปก็ได้ประโยชน์ และก็ได้ความบันเทิงพร้อมนะครับบรรยากาศแบบนี้ อยู่ที่อู่ข้าวอู่น้ำนะครับนี่บรรยากาศนะครับเนาะ กับกะ เห็นอ่ากะเข้าใจเพิ่นนะครับเพิ่นขับรถมาเบิดขึ้นบ่ทันได้นอนอยู่เพิ่นก็สิเดินทางต่อไปทางอำเภอ หนองวัวซออำเภออุดรนะครับเนาะ ครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆที่มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมื้อนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ บรรยากาศอยู่ร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ ที่มาเยี่ยมยามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆส่ำนี้นะครับ ดีใจที่เพิ่นมาเยี่ยมเยือนนะครับนะครับ ครับบรรยากาศนะ แต่มันมีเสียงเพลงนะครับมีเสียงเพลงดังกะ Winya ก็บ่อยากอัดอย่างไรเนาะบรรยากาศเหล่านี้ นะครับ นะครับ นี่ครับเอาคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี จากชลบุรีมาเยี่ยมเยือนดีใจหลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ